สธ. Kick Off ฉีดวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูก
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับ
1 ล้านโดสใน 100 วัน ที่โรงเรียนไทรน้อยอำเภอไทรน้อย
กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้
จังหวัดนนทบุรีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์โอภาสการ
ของพี่น้องชาว ทั้งหมดนี้ ทำให้มาจัดสรร เอกชนแพลตฟอร์มดี มี ความ สุขทุกท่าน และ
การ
กวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ศึกษา
Dr.Jos Vandelaer ผู้แทนองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทย นายแพทย์จเด็จ ธรรมธัชอารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินายสุธีทองแย้ม
นนทบุรี แต่ผู้ที่มีอายุ 30 ปีขึ้น
ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนายแพทย์ธงชัย
การศึกษาขั้น ครบวงจร Kick Off การรณรงค์สร้างภูมิ HPV
กีรติหัตถยากรรักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรค
นักเรียนไทยสุขภาพดีปลอดมะเร็ง
ลักษณ์ motto ของวันนี้ด้วยนะคะทุกท่านที่ไม่ได้ถือป้ายนะคะกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยสู้มะเร็ง
แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการแพทย์และผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขเปิดกิจกรรมความร่วมมือขับเคลื่อนนโยบายมะเร็งครบวงจร Kick Off การรณรงค์สร้าง
นี่เป็นกิจกรรม นะคะเป็น HPV Vaccine ว่าจะตั้งใจมอบให้กับนักเรียนไทยนะคะนักเรียน
ภูมิ HPV นักเรียนไทยสุขภาพดีปลอดมะเร็ง
หญิง
Save Our Children by 1 Million HPV Vaccines
1 ล้านโดสภายใน 100 วันขอเสียงปรบมืออีกครั้งใช้ทุกท่านนับเดี๋ยวเรานับเสียงดังๆไปนะ ปากมดลูกถ้าเกิดทุกท่านพร้อมรัฐมนตรีค่ะ
โดยกระทรวงสาธารณสุขขอเชิญชวนหญิงไทยอายุตั้งแต่ 11 ถึง 20 ปีทุกคนเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัส
และขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
HPV และประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่มีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งเข้ารับการตรวจคัดกรองเช่นคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเองในประชาชนอายุ
นี่ละค่ะนับเป็น
30 ปีขึ้นไปการตรวจปัสสาวะหรืออัลตราซาวด์คัดกรองมะเร็งท่อน้ำดีในประชาชนอายุ 40 ปีขึ้นไปซึ่งหากพบว่าป่วยจะได้รับการรักษาทันท่วงทีช่วยลดการเสียชีวิตรวมถึงเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนทุกคนและปกป้องระบบสาธารณสุขของประเทศ โดยกิจกรรมวันนี้ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้บริการฉีดวัคซีน HPV สำหรับนักเรียนพร้อมให้ความรู้เรื่องมะเร็งปากมดลูกสำหรับประชาชนทั่วไปมีบริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเองในสตรีอายุ 30-60 ปีบริการตรวจคัดกรองโรคพยาธิใบไม้ตับด้วยการตรวจปัสสาวะและตรวจคัดกรองและวินิจฉัยโรคมะเร็งท่อน้ำดีด้วยวิธีอัลตราซาวด์โดยใช้รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานมีบริการเอ็กซเรย์ตรวจคัดกรองมะเร็งปอดและบริการตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบบีและซีซึ่งจะช่วยให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงบริการฉีดวัคซีนและตรวจคัดกรองมะเร็งได้สะดวกยิ่งขึ้นถือเป็นตัวอย่างการดำเนินงานและการนำร่องให้บริการในชุมชน